สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูพี่ก้อยในกิจกรรมเช้าวันใหม่สดใสแข็งแรงนะคะ หน่วยการเรียนรู้วันนี้ค่ะ หน่วยผักสดสะอาดอ่าพี่ก้อยก็จะมีกิจกรรมให้เด็กๆทำนะคะ แต่ก่อนที่จะไปฟังกิจกรรมที่พี่ก้อยจะให้เด็กๆทำนั้น เรามาทำอะไรกันก่อนอ่าเรามาร้องเพลงออกกำลังกายกันก่อนนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
สวัสดีเจอกันยามเช้า พวกเราสดใสแข็งแรง ออกกำลังให้แก้มแดงแดง เราเข้มแข็งยิ้มรับวันใหม่ เราเข้มแข็งยิ้มรับวันใหม่ สวัสดีเจอกันยามเช้า พวก
สดใสแข็งแรง ออกกำลังให้แก้มแดงแดง เราเข้มแข็งยิ้มรับวันใหม่ เราเข้มแข็งยิ้มรับวันใหม่ อ่ะสดใสแข็งแรงกันหรือยังเอ่ยถ้าสดใสแข็งแรงกันแล้วนะคะเดี๋ยวไปฟังคำสั่งของคุณครูพี่ก้อยกัน เอาละค่ะคำสั่งวันนี้นะคะพี่ก้อยจะให้เด็กๆปฏิบัติตามคำสั่งนะคะโดยการที่พี่ก้อยเคาะจังหวะ เมื่อพี่ก้อยเคาะ แสดงว่าให้เด็กๆหยุดเมื่อเด็กๆหยุดพี่ก้อยจะพูดคำว่าฟักทองถ้าพี่ก้อยพูดคำว่าฟักทองนะคะให้เด็กๆทำท่าเหมือนเด็กๆถือของที่มันหนักๆอะค่ะถือของที่มันหนักอยู่เลยอ่าแต่ถ้าพี่ก้อยเคาะ อีกครั้งหนึ่งแล้วพี่ก้อยบอกว่าผักชีให้เด็กๆทำท่าถือของที่เบานะคะที่เบาๆโอเคไหมคะเข้าใจหรือยังถ้าเข้าใจเดี๋ยวเราไปลองทำกันเลยนะ โอเคค่ะพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวพี่ก้อยจะเริ่มเคาะแล้วนะถ้าพี่ก้อยเริ่มเคาะเด็กๆก็เริ่มเดินตามจังหวะแล้วก็ทำท่าได้เลยนะคะเดี๋ยวจะมี ผู้ช่วยพี่ก้อยด้วยสวยๆเป็นนางฟ้าเลยค่ะเข้ามาทำด้วยโอเคเพิ่มพร้อมแล้วไปกันเลย ฟักทองเอาทำท่าหนักๆค่ะถือของหนักถือของหนักถือของหนักโอเคทำกันหรือยังเอ่ยอ่าถ้าทำแล้วไปต่อนะ ผักชีถือของเบาๆถือของเบาๆผักชีถือแบบไหนก็ได้ โอเคเดี๋ยวลองอีกนะคะ ฟักทอง ถือของหนัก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 โอเคเก่งมากเลยเอ้า ผักชีถือของเบาๆถือของเบาๆถือของเบาๆโอ้โหเก่งมากเลยอ้าวตบมือให้ครูพี่หยกด้วยค่ะ เอาละค่ะอ้าว แล้วก็ โอเคทำเสร็จแล้วนะทำเสร็จแล้วเราทำอะไรกันต่อทำเสร็จแล้วเราทำอะไรกันต่อคะอ่า เอาละค่ะเรามาผ่อนคลายกล้ามเนื้อกันเด็กๆทำตามครูพี่ก้อยนะคะสะบัดมือเบาๆสิบครั้ง หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบเก่งมากเลยอ่ะบีบแขนตัวเองหน่อยอ่ะบีบบีบบีบ บีบเพื่อเพิ่มพลัง บีบให้พร้อมเพรียงกันลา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 เก่งมากเลยค่ะเอาไปเลยสองนิ้วโป้งนะคะกิจกรรมที่พี่ก้อยให้ทำวันนี้พี่ก้อยให้ทำอะไรคะเด็กๆอ่าใช่ค่ะพี่ก้อยจะสรุปให้ฟังนะเมื่อกี้พี่ก้อยให้เด็กๆเดินตาม จังหวะใช่ค่ะพอพี่ก้อยเคาะปุ๊บปุ๊บหยุด ให้เด็กๆทำท่าฟักทองแล้วก็ผักชีใช่ไหมคะถ้าฟักทองให้เด็กๆทำท่าเหมือนถือของหนักๆถ้าพี่ก้อยทำพูดว่าผักชีให้เด็กๆทำท่าถือของเบาๆเด็กๆต้องทำได้แน่นอนเก่งมากเลยค่ะวันนี้เอาไปเลยสองนิ้วโป้งวันนี้นะคะพี่ก้อยขอจบการ เรียนเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะสวัสดีค่ะ